ไม่ทำไมเป็นผู้ชาย ลิงเธออยากเป็นผู้ชายบ้างทำร่างกายมาลิงกิฟ
อู้ อู้
โอ้ยจะตายเดี๋ยวตายจะตายเหลือสองเดี๋ยวไปเกิดไกล โอ้ my god
เหลือสองเหรอ
อย่าได้ทำร้ายกันเดี๋ยวนี้
เหลือสองแล้ว
ถ้าตายจะไปเกิดใหม่พี่ถ้าตายจะไปเกิดใหม่
เลยนะหยุดทำร้ายกันได้แล้ว
เกิดไปแล้วมันเกิดสูงเกิน
หน้าพี่โคตรเหมือนลิงอะผมอยากได้แบบพี่อะผมอยากได้แบบพี่อะ
เออว่ะมันเปลี่ยนยังไงวะ
เชี่ยผมอยากได้แบบพี่บ้างมันเปลี่ยนไงอะเฮ้ยแต่สมมติ
เฮ้ยเขาบอกว่า กระเจียวเล็กนี่เท่ากับคนโง่นะเข้าใจปะ
แล้วมึงรู้ได้ไงเป็นกระเจียวแล้วมันพีเสเลตอยู่เนี่ยนี่ขนาดนั้นเฮ้ยมันเห็นเกือบชัดเลยพี่จะเข้าไปใกล้ๆ
อุ้ย เออพอมัน ไม่พอเปลี่ยนไปไอ้เนี่ยมันดูแบบคนป่าจริงอะ
เฮ้ยตรงนี้มีอะไรอ่ะ
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
เห็นนะ
เมื่อเอาเป็นว่าชนชั้นเท่าเทียมกันในตอนแรกก่อนแล้วกันก่อนที่จะต้องไปต่อยกันเพื่อแย่งหัวหน้าเผ่าเนี่ยกูเหนื่อยจริงไงตอนต่อยกันแย่งหัวหน้าเผ่า
เอ้ย อันนี้คือ เครื่องจักรที่มาอยู่ในยุคก่อนหน้านี้นี่ไงเราเห็นกันทุกคนไงเราต้องแอดชื่อเพื่อนกัน
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยผมดันได้ผมดันได้
ทุกคน เฮ้ย
เฮีย
กดพุช
เฮีย
กดพุช
ลิงดันรถ ลิงดันรถรถไหม้
โอ้
วิ่งไม่สน
จะเอารถไปไหนเนี่ย
โอ้
รถ
โอ
ลิง้วิ่งดันรถ ดันรถลงน้ำรถไฟไหม้
อืม
ดันลง
คือมันเอารถไป
โอ้
ไฟดับ
ใช้ได้เหรอถ้าสมมุติว่าแบบมีแบบน้ำมันมีแบบ
เราลงนะ
ไม่ได้ใช้แล้วดันลงน้ำ ไฟไม่ดับตอนอยู่ในน้ำ ไฟแข็งแรงไฟ พระเจ้า มีไฟ มีพลัง
เออ
เอาไปหาอะไรจากไหนวะเนี่ย
ข้าต้องหวดไม้เก็บไม้
เออ
มันกดตัว Q ครับของได้
เพื่อเริ่มทำบ้านกันอย่างจริงจังเฮ้ยต้นไม้ก็มีตั้งหลายต้นนี่ไอ้โกคู่เฮ้ย แกจะเอากับฉันยังไงเหรอฮะ
เรื่องมากจริง จู
ว่าหินมัน
หินไม่เป็นนี่ไงพี่ก้อนหินนะพี่ เฮ้ยใครทุบวะ ไอ้เหี้ย ช่วยด้วยช่วยด้วยกดช่วยได้กดช่วยได้
ไม่เห็นได้หินมาเลยอะ
มือถ้าสมมติว่ากูทุบพี่กิ๊ฟจะตายกูจะกินเนื้อพี่กิ๊ฟได้เหรอใช่ กินเนื้อ
ไอ้น้ำมันจะกินเนื้อกู
กูกิน
What the fuck
เนื้อพี่กิ๊ฟได้ พี่กิ๊ฟพี่ผมว่าพี่มันต้องเสียสละ เพื่อส่วนรวมเวลาไอ้กล้วยที่อยู่รอกลางพี่
โอ้ยไอ้เหี้ยไม่ชำแหละเนื้อกูใหญ่เลย
เอาตายแล้วเหรอ
ไอ้ไหนมันทุบหัวผมพี่
เอามาย่างพี่บวกเราหิวจนไม่ไหวแล้วพี่ พี่ที่ดูตรงกล้วยตรงรอขวาพี่กิ๊ฟดิผมว่ามันน่าจะกินอร่อยดีนะพี่ถ้าสมมติเรามาย่างแบบสุกๆหน่อย
ขโมยของกิ๊บมาก่อนขโมยของกิ๊บมาก่อน
โอ้ยไอ้เหี้ยมันโอ้ยกล้องแม่งซูมไปตรงนั้นเลยอ่ะ
ดูตาพี่มึงดู
<laughs>
เฮ้ย
ถ้าไม่กิน
บวงงั้นเราก็ต้องชำแหละเนื้อเลย ชำแหละเนื้อไปเลยเราจะได้เอามีอะไรกินกันไง
ไอ้ถ้าสมมติว่าทุบเหลือศูนย์คือตายเลยเหรอ
เฮ้ย ใช่มัวแต่รอแล้วก็ทุบเอาเนื้อเลยแล้วกัน
พี่กินไหมพี่กินไหม
หายไปเลยจริงๆเลย
ไอ้เหี้ยพี่กินแมงวันตอมควยมาแล้วพี่
นี่ไงเนื้อ ได้กระดูกหัวไอ้กิ๊บมาด้วย
โอ้ย โอ้ เนี่ยรอ human meat เอามากิน ดีกว่า เอาละครับเชฟเมนูแรกของวันนี้คือ ทึม เนื้อพี่กิฟย่างครับ
<laughs>
อธิบายให้เชฟฟังหน่อยสิครับก็คือขั้นแรกเลยนะผมกำลังรอจังหวะที่พี่กิฟกำลังเผลออยู่แล้วผมก็เข้าไปข้างหลังแล้วผมก็ strike เขาด้วยหินในขณะที่เขายังไม่ตายเนี่ยเนื้อกำลังเด้งๆอยู่ผมก็ตัดเนื้อขาของเขาออกมานะครับมันเป็นช่วงเวลาที่เนื้อกำลังเด้งและเขากำลังขอชีวิตในตอนที่ผมกำลังเนื้อเข้ามาเขายังพูดอยู่เลยครับว่าเฮ้ยมันช่วยได้ด้วยมันกดช่วยได้นะ
ในเรื่องของรสชาติด้วยนะครับ
นั่นทำให้เนื้อเนี่ยนุ่มเป็นพิเศษเลยตอนที่กำลังตัดออกมาครับ ผมปรุงด้วยเกลือบางๆแล้วก็รสชาติของน้ำตาของพี่ชายเพราะฉะนั้นแล้วขอเชิญเชฟบ่วงชิมเนื้อพี่ชายเลยครับ
ไหนครับไหนครับ
นี่ครับเชฟ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
นี่คือเนื้อของพี่ชายเอ้ยอย่าตกใจเอามันโยนไงพี่มันโยนไง อุ้ยผมกินไปหมดเลยพี่
What the fuck
ผมกินได้หมดเลยอ่ะไอ้เหี้ยมันกดโยนไม่เป็นอ่ะมันกดโยนไงอ่ะ
นั่นแหละดิ
อ๋อมันกด drop อย่างนี้ได้พี่มันกดต้องคลิกที่ item แล้ว drop แบบนี้ไอ้เหี้ยไม่ทันแล้วพี่ขออีกรอบดิ
กูเพิ่งเดินมาถึงไง
อยากให้พี่โบกได้กินนะพี่เออแต่ไม่เป็นไรdehydrate นี่คือ ใครวะ
ไม่พี่เนี่ย
เนี่ยเรามาสร้างบ้านตรงแถว
ใช่เหรอพี่
F8 ป่ะ F8 ป่ะ F8 ป่ะเนี่ยเรากินน้ำได้เลยกินน้ำได้เลย
โอเคพี่ผมเพิ่งผ่านนั่นใช่พี่จริงไหมนะไอ้เหี้ย
ใช่เรากินน้ำ
ใช่ก็เหี้ยแล้วนั่นใครก็ไม่รู้
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยเหี้ยหมูป่าไอ้เหี้ยหมูแล้วหมูฆ่าโอ้ยโอ้ยพี่ผมโอ้ยโอ้ยโอ้ยผมติดแล้วก็ไม่รู้อ่ะ
<laughs> ว้า ไหน
โดนหมูป่าฆ่าเหรอ
เกมไม่รู้ยังไงเลยว่าสิงสาราสัตว์มันเยอะแยะไม่ดูแหกตาดูไอ้บ้า
คุยรู้เหี้ยอะไรนะกูไม่เห็นเหี้ยมันมืดไอ้โง่มืดนี่เหี้ยมันจะมุดขวิดแล้วมึงโง่หรือเปล่าเนี่ยมึงนี่โง่ไม่จริงเลยไอ้สัตว์
เออจริง ฟัง ฟังเสียงแล้ว ฟังเสียงเลยเปรต
ฟังเสียงเหี้ยอะไรฟังเสียงอีกทีคือมันขุดขวิดตูดกูไปแล้วไอ้เหี้ยไอ้โง่
<laughs>
เฮ้ยมีคนกิฟ
นี่ผมตายแล้วพี่
ไอ้เหี้ยมันมืดจนกูยังไม่เห็นด้วยซ้ำว่าหมูอยู่ตรงไหนอ่ะเย็ดแม่นี่ใครไม่รู้
พี่งงว่ะว่ามันเห็นพี่ได้ยังไงวะตอนมืดๆเนี่ย
มันเปิดไฟแบบสว่างหน้าจอมากเลยพี่พวกนั้นน่ะมันจะแบบเปิดแบบทำทุกอย่างทุกวิถีทางให้แบบได้เปรียบคนอื่นอะ
เฮ้ย you friendly
ก็คือตอนกลางคืนมันก็
friendly
พวกนั้นน่ะ
จะมองเห็นปกติอะนะ
or not
ใช่มันจะเห็นแต่ว่ามันเห็นดีกว่าคน ปกติถ้าเกิดไม่ได้ปรับ
are you
อะนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันปรับยังไง
are you are you are you friendly my friend
จะตายแล้ว bleeding ช่วยด้วย
Are you friendly? วะ โอ้ยมีอยู่แล้วสิ
โอ
วากันดา
้
forever นะ Wakanda forever
โอ้มีเนื้อมาถึงบ้านอย่างนี้ <laughs> มีเนื้อมาถึงบ้านขนาดนี้เนี่ยก็แย่หน่อยนะ
เฮ้ยชวนหน่อยชวนหน่อย พี่มาแล้วพี่มาแล้วฮัลโหล ฮัลโหลพี่มาแล้วชวนหน่อยชวนหน่อย
พี่บอก
ชวน
ใช่ไหมพี่
เอ้ยพี่บวงนี่
อ่า
ช่วยบอกหน่อยพี่ช่วยบอกหน่อย
เอ้ยพี่บวงเรียบร้อยพี่เฮ้ยนี่แร่เนื้อแล้วก็นี่ทำเตาเรียบร้อยแล้วเร็ว
พี่ นี่ข้าวนะพี่ข้าวนะ
วางเตียงในบ้านครับ
เตาเรียบร้อยแล้วมีเตาด้วย
เฮ้ยโอ้โหทำไมไปหาไอ้นี่มาจาก
เรียกว่า
โอ้ยอุ้ยของเยอะมากเลยของคนนี้เขาเยอะมากๆเลยดูดิ
ไหนเนี่ย
เลือกเดินมาผิดบ้านเหี้ยๆมึง
ไอ้กี้มึงดูภูมิใจจังวะ
เฮ้ยของเยอะมากเลยไอ้ไนท์ของเยอะแบบเยอะสัสๆอ่ะ
เฮ้ยทำอาหารเร็วเร็วเร็ว
เออของเยอะจริงโอ้แจ๋วเลยอะผมเข้าใจทำไมคนเรามันถึงต้องฆ่ากันอย่างนี้นี่เอง
ก็จากไหนวะ
ไปหาคอนมาจากไหนอ๋อผมเดินไปที่หนองน้ำข้างบนพี่ตรงซ้ายบนสุดอะพี่มันมีต้นคอนอยู่เยอะ
ทำไมของเขามันเยอะจังวะ
ผมก็เลยไปถอนมาแล้วก็เอาเมล็ดมาปลูกด้วย
ของมันเยอะแบบสัตว์ประหลาดอ่ะ
เดี๋ยวนะคือเราต้อง save ตรงนี้ใช่ไหม
เออ
พี่วาง
ใช่พี่ต้องหาจุด save ตรงนี้
อ่ะ rename sleeping bag unname
มนุษย์กินคนใจร้ายอะไรไม่มีเขาใจร้ายหรอกโลกมันโหดร้ายอยู่แล้ว
บ่วง
คนที่เชื่อใจกันได้ง่ายๆอย่างนั้นนะอยู่
เดี๋ยวแม่แป๊บเดียวบ้านกลับไปบ้านหินแล้วเหรอ
ไอ้เชี่ย
ใช่ใช่ มันหินเยอะมากเลย
ได้ corn seed ด้วยต้องเอา
ไม่
corn seed ไปปลูกเหรอ
ไม่สวย ยังไม่สวยเลยไอ้เชี่ยมึง เอาอัตรา
เดี๋ยว
ไอ้นี่ไปก่อนเลยแล้ว
เอาไว้ก่อนก็ดี
เอาอยู่รอดก่อน
เอาไว้ก่อนก็ดี
เฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวฉันเดี๋ยวใครมีไม้ป่ะเดี๋ยว
มันมีนี่ปิ้งย่างนะ
ทำกุญแจให้ทุกคนก่อน
มึงเกากีทำไมมึงนั่งมึงยืนเกากีทำไมอะไอ้ฝืน
เฮ้ยเองมีไม้ป่ะเดี๋ยวทำกุญแจลูกกุญแจให้ทุกคนก่อนแป๊บนึง
หยุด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 ยืนเกากีก่อนมึงหยุดเกากีก่อน
ขอไม้หน่อยดิ ขันยังเลย ไม่ไหวแล้ว
มึงเอาไม้ไปเลยเหี้ย
Ammo electricity altar
อาหารมาส่งแล้ว
ประตูอะไรประตู
พี่ไอ้ก้อนเนื้อมันกลับมาอีกแล้วพี่ไอ้ก้อนเนื้อไอ้ก้อน
ไหนอยู่ตรงไหนอ่ะเขาชื่อว่าอะไรอ่ะ
อยู่ข้างหน้าบ้านพี่ไอ้ก้อนเนื้อชื่อเอมี่บอกว่าอาหารมาส่งแล้วมันตัวเปล่า
อ๋อเนี่ยเหรอ เขา
อาหาร
กูไม่ ไอ้เหี้ยกูเข้าใจทำไมเกมเหมือนไคโอฟอร์มึงไปหาอะไรทำที่มันดีกว่านี้เถอะไอ้เหี้ยกูขอร้องละ เหี้ยกูสมเพชพวกมึงว่ะ
ระวังระวังคนยิง
กูสมเพชไอ้เด็กพวกนี้ว่ะ
มาข้างบน
อาหารมาส่งแล้วไอ้เหี้ยนี่
ไอ้เหี้ยแม่งเดินมาถือหินก้อนนึงแล้วมันมาส่งพิซซ่าพี่
เฮ้ยมีคนยิงธนูมา จะใกล้ๆ
เฮ้ย
ระวังระวัง
จะใกล้ๆเฮ้ย
ประตูเข้ามา
อย่าปิดประตูใส่ดิ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ประตูรับแล้วเข้ามาประตู
หาแล้วตรงไหนวะเหี้ย
โอ้ยเกือบโดนยิง
ตรงไหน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 วะ
รีบทำธนูรีบทำธนู
เฮ้ยเห็นหินตรงไอ้ทิศ W ป่ะหินตรงทิศ W ไกลๆตรงเนินนั่นน่ะ
ใช่ใช่เห็นพี่
ตะเกียไอ้คนที่ยิงธนูมามันยืนอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วมันก็ยิงธนูมา
โอ้ยเนี่ยมีเห็นอยู่ข้างหน้า
ผมต้องไปหาไฟเบอร์ว่ะ
แป๊บนึงนะข้าวทุกมื้อหาทุกอย่างผมทุบมันทำข้าวก่อน มีเนื้อคนอยู่โอ้ยเหี้ยแย่ชิบหายเลยมีเนื้อคนอยู่2ชิ้นอยู่ข้างใน กะโหลกด้วยต่างหากโยนกะโหลกแม่งทิ้งไว้
ข้าวทุกจานอาหารมนุษย์เฮีย อาหารเนื้อมนุษย์
มีกะโหลกอ่ะเดี๋ยวเรากะโหลกมากองข้างในอ่ะ
ไอ้เหี้ยมีกะโหลกวางอยู่ดีกัน
แบบเครื่องประดับบ้านนะ ไม่เป็น Predator ไปแล้ว
เฮ้ยขอกะโหลกเราล้อมกองไฟอ่ะ
เออโคตรน่ากลัวเลยสัตว์มีตรงไหนนะพี่ไอ้คนก่อนที่พี่ผมพูดอ่ะ
ที่ W มันจะมีหินแบบอยู่บนเนินไกลๆเห็นปะ
อ๋อ
เออมันยิงมาจากตรงนั้นอะ
เหี้ยมึ ง
มันจะเลโกลัสอะมันจะเลโกลัสเราตะเกีย
หาเรื่องแล้วมึง บอกแล้วมึงคิดผิดแล้วที่มาหาเรื่องกับวานอนกินเนื้อไอ้สัตว์
น่าจะ ไอ้บนเนินนั้นมันมีบ้านอยู่หลังนึงนี่ไปทุบบ้านมันปะล่ะเนี่ย
ไอ้ sleeping bag นอกบ้านนี่ของใครอะ
คนมาอยู่นอกบ้านเนี่ย
ลองดูป่ะพี่ลองดูป่ะ
เออ ทุบประตูบ้านได้นะ
เดี๋ยวนะ
เอาหินทุบอะ
พี่บ่วงอยู่ไหนอะ
พี่วิ่งมาตรงหิน
ผมอยู่กับพี่กิฟ
W แล้ว
อ๋อพี่ผมเห็นมาแล้วมันอยู่นั้นใช่ไหมพี่จะทำไงมัน
พี่ ดูก่อนว่ามันจะทำยังไงกับพี่ มันถือธนูมามันถือธนูมา
ครับ
บอกว่ามันอยู่คนเดียวมั้งรู้สึก
สร้างบ้านแถวนี้ได้ไหมครับ
ผม เราอ้อมหลังพี่ผมเราอ้อมหลัง
อะไรพี่ มันวิ่งหนีไปแล้วพี่มันวิ่งหนีไปแล้ว
มันกำลังวิ่งหนีอยู่กำลังวิ่งเข้าบ้าน
แล้วเรา เชียร์ไอ้นั่นเหมือนวากันดา forever จริงอะ
อ้าวมันยิงพี่เลือดไหลแล้ว
เฮ้ยเอาแล้ว
takadoto takadoto forever forever
ไอ้นายวิ่งยัดนะวิ่งยัดวิ่งยัดวิ่งยัด
มันกำลังวิ่งหนีมันกำลังวิ่งหนี
ทากา forever
มันมีเสียงอะไรปุ้งปังปุ้งปังด้วยวะ
เชี่ยผมวิ่งอยู่พี่ผมวิ่งอยู่ผมวิ่งอยู่
วิ่งตามมันอยู่วิ่งตามมันอยู่เลือดไหล
วิ่งตามอยู่
พี่ไม่ทัน
เลือดพี่ไหลเลือดพี่เหลือ48
วิ่งหนีไปเลยไอ้หนูมันจะตามจับแกให้เจอแล้วก็จะโดน วิ่งไปวิ่งไปซิ เมื่อไหร่ที่แกหมดแรง ยิงได้ยิงไปเลย เพราะเมื่อไหร่ที่แกหมดแรงแกจะทน
พี่ได้เห็นแก่ก่อนที่ผมเคยค้าพี่ในไคโอฟอร์เลยพี่
เห็นอะไรเห็นอะไรแต่แกยิงฉันทำไมถ้าอย่างนั้นนะฮะไม่เห็นแล้วแกหาเรื่องวานอนแกหาเรื่องวานอนเดียวที่แกจะได้รับคือ
ผมว่าพี่ ไม่พี่จะมาแทงผมว่าผมทำไงอ่ะ
ความตาย
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนวะไนท์
อยู่ข้างล่าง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 เขาขอความเมตตาพี่ขอความเมตตาแต่ฉันไม่รู้จักคนชื่อพี่ไนท์ฉันคือโอโคเย่เมียของชากิฟโรโต้
ไอ้ปอง
อ้าวโดนยิงล่วงแล้ว
อ้าวคุณโดนอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย ไม่ใช่พี่คน
ทำอะไร
อ่ะผมถามไปเนี่ยว่า ถ้าผมดึงพี่อ่ะพี่
ฉันบอกไว้ก่อนนะไอ้หนูถ้าสมมติฉันลุกขึ้นไปได้จะกัดเจียวแกจะกัดเจียวแกจะกัดเจียวแกตรงนั้นแหละเจียวแกตรงนั้นแหละ
แล้วมันเกิดที่ไหนวะเนี่ย
ฉันลุกไม่ได้ฉันจะเอาฟันขบเคี้ยวของฉัน
พี่มาหาผมว่าผมเกิดพี่เลย
เกิดที่เตียงตัวเองไม่ได้เหรอ
ฟันของโอโคเย่ บอกเลยว่าฟันของโอโคเย่คือฟันที่คมที่สุดในวากันดาจะกัดเจียวแกเป็นสิ่งเสียจะถอนหมอยแกมาเป็นเส้นๆมาทำเป็นชุดเส้นๆมาทำเป็นชุด
ไม่ได้วะ
เรา พี่ใจเย็น
เฮ้ยแล้วกุญแจหายไปด้วยไอ้ที่หมื่นเปลี่ยนกุญแจใหม่เหอะ
ออกใช่ไหมไหนแกออกใช่ไหมไหนไอ้หนุ่ม
เออเดี๋ยวเปลี่ยนดอกใหม่เดี๋ยวเปลี่ยนดอกใหม่
แก
แต่ตอนนี้กูออกจากบ้านไม่ได้ด้วยซ้ำพี่หมื่น
ออกใช่ไหมไหน กล้ามากเลยนะกล้ามากเลยนะ
โอ้ได้ได้ รอแป๊บนึงนะ
เอ้าพี่เอ้าตายแล้วพี่ เนี่ย
Respawn
ไม ไม่
เฮ้ยแล้วทำไมมันไม่ไป
วิถีของ
respawn ใน
พี่ด้านซ้ายด้านซ้ายด้าน
เนี่ย
นี่นี่
ซ้ายพี่ด้านซ้าย
นี่บ้านนี่กุญแจนี่กุญแจ
วิถีของวานอนกินเนื้อจะต้องไม่เหลือเนื้อเอาไว้เพราะนั่นคือการให้เกียรติ
ไม่ปกติมันต้องไป respawn ในเตียงดิมันไม่เห็น respawn ในเตียงเลย
ไม่ใช่
การให้เกียรติ
มันไม่เกิดด้านขวาจะเป็น respawn random กับด้านซ้ายจะเป็น respawn ที่เตียงพี่
อ๋อ
โอ้พี่ชายอ๋อคนเดิมนี่เอง
I see
ไอ้คนที่เคยเล่นในไคโอฟอร์ที่กับพี่บัว
คนเก่าคนเดิมคนเดิม แล้วมายิงใส่เราก่อนทำไมถ้าอย่างนั้น
ไม่รู้เลย
เชี่ยแต่มัน
แล้วเราก็เป็นพันธมิตรแป๊บนึงก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยฆ่า
ตลกเฮ้ยความคิดดีพี่ความคิดดีความคิดดีโอเค
เราก็บอกให้ชวนเป็นพันธมิตรแล้วเราค่อยเราไม่มีธนูเราก็ค่อยหล่อยมันตอนนั้น
เออความคิดดี โอเคเข้าใจแล้ว สามีของฉันตัดสินใจว่าแกคู่ควร
ไม่แล้วอ๋อหอกมันอยู่ไหนวะเนี่ย
ได้ครับได้ครับ
พี่เพิ่งคราฟหอกไปอ่ะแม่งหายไปแล้วอ่ะ
เอาอะไรบอกนะครับเดี๋ยวผมไปหาให้
หอกกับพี่
ไม่ ครับมันจะใช้เวลา30วิมั้งพี่
หอกอยู่นี่พี่หอกอยู่นี่พี่หอกพี่อยู่กับผม พี่บ่วงหอกพี่อยู่นี่พี่
อ๋อ stone spear มันปาได้เหรอ
<laughs>
อ๋อมันปาหอกได้
ใช่ผมปาไม่โดน
ไอ้จี๊ดนี่เอง นึกว่าใครไอ้จี๊ดนี่เอง
ไอ้นี่คืออะไรอ่ะ
ไอ้คนที่มาเป็นอาหารให้พี่บ่วงเมื่อกี้
<laughs>
จี๊ดเนี่ยเป็นอาหารของโอนี่จังถึง2รอบจี๊ดดีใจเหลือเกินไอ้เหี้ยมีแต่คนโรคจิตไอ้สัตว์ในเกมพวกเนี้ย ไหนกันพี่
คนนี้ชื่ออะไรอ่ะ
ไอ้
Hello hello What's up brother
takadoto forever takadoto forever
เหี้ยอะไรวะ
พี่ชายจะ hello hello มาทำไมถ้าจะปาหอกเข้าหน้ามันอย่างนั้นวะนะ
ก็อยากรู้ไงว่ามันจะปาหอกโดนเปล่า
ไอ้เหี้ยหน้าเป็นรูเลย
ใคร ไอพี่บุญเอาไอ้นั่นมายายได้เหรอ
ถอด
ย้ายเหรอมันต้องพังประตูเลย
เออ
มันวางได้แค่ชั้นแรกเหรอหรือว่าอะไร
ต้องหาคนใส่รหัสอะ
ใครใส่รหัสวะ
เออแล้วใครเป็นคนใส่นะ
You don't have a
นั่นน่ะดิ
คือตอนแรกมันยังเขียวอยู่เลยแล้วมันก็กลายเป็นแดงได้ไงวะ
permission to build here ทำไมกูไม่มี permission to build อีกแล้วอ่ะ ฮะกูเพิ่งจะกดตู้ไปเองทำไมกูไม่มี permission to build อีกแล้ววะเนี่ย ได้ดิ
ไอชิบหายแล้วบ้านระเบิดละ
ผมก็เปิดประตูไม่ได้เหมือนกัน
บ้านระเบิดเหรอ
บ้านระเบิดละบ้านระเบิดละคือ
ไม่ผมแค่ตั้งรหัสแต่ผมยังไม่ได้กดรหัสเว้ยคือยังไม่ได้จิ้มอะคือแค่ตั้งรหัสในหัวแล้วก็แบบเดี๋ยวจะตั้งรหัสนี้นะแล้วก็เฮียอะไรวะ
แล้วมีคนมาอยู่หน้าบ้าน
ม้ามันฆ่าได้ป่ะ
มาฆ่าได้พี่ มา
พี่จะพี่บอกจะฆ่าจริงเหรอ
คือเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม
เอ้ยอะไร
มันมีคนขี่ม้ามาข้างๆบ้านเราอ่ะแล้วมันก็กระโดดขึ้นหลังคาแล้วมันก็เดินเข้ามาในห้องแล้วมันก็ขโมยของแล้วมันก็เดินออกไป เมื่อกี้ไม่มีใครเห็นเลยเหรอ
ฮะ ใช่เหรอ
<laughs> พี่วิ่งตามไปแล้วมันก็แบบอยู่ๆมันก็ล้มลงอ่ะมันเหม็นมันหิวตายอ่ะ
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
เข้ามาขโมยของแล้วออกไปแล้วหิวตาย
เฮียกล้องไม่ไงเท่
ชิบหายแล้วมันเป็นคนตั้งรหัสปะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เจ๊มันตั้งรหัสเหรอไอ้เหี้ยมีคนปีนบ้านมาละมาล็อกรหัสให้กูต้องตีเลยนะไอ้เหี้ย
จริงใช่และใช่แน่เลยอ่ะ
ไม่มีคนบอกว่าเอาค้อนถอนได้โค้ดล็อกอะพี่
อ๋อค้อนถอนเหรอเดี๋ยวลองดูดิ
เฮ้ย
คือยังไงวะเนี่ย
เดี๋ยวนะมันแย่งบ้านเราไปปะเนี่ย ผมสร้างบ้านต่อไม่ได้แล้วผมก็กด authorize ไม่ได้ด้วยคือเหี้ยอะไรวะ คือเหี้ยอะไรคือตอนนี้คือ
ทึม
อ๋อสร้างบ้านไม่ได้ <laughs> เพราะว่าไอ้ในกล่องบิวบ้านเนี่ยดูดิมันเหมือนมันเต็มปะมีใครกด
ใช่ ผมว่า
เดี๋ยวนะ
มันดึงบ้านไปแล้ว
อย่าบอกนะว่านี่ไม่ใช่บ้านของเราไปแล้วอะ
เราบิวไปแล้ว
มันดึง
ไม่ใช่บ้านของเราไปแล้วดิ
พี่ต้องทาง
เราไฟ
cupboard cupboard
อะไรนะต้องทำอะไรนะต้องทำอะไรนะ
ใช่ใช่ใช่
ม้าใครมัน
ต้องทำอะไรนะ
ทุบไป
อยู่ในดิน
cupboard อะพี่
ตู้
ม้าใครมันจมอยู่ใน
กล่องสี่เหลี่ยมอะ
เหมือน
ดินมันไอ้เหี้ย
เขาบอกว่าต้องทุบไอ้ตู้สี่เหลี่ยมทิ้งอะ
ตู้สี่เหลี่ยมอะพี่ต้องช่วยกัน
ตู้สี่เหลี่ยมทิ้งเหรอแล้วจะทุบยังไงอะ
อ๋อตู้สี่เหลี่ยมเนี่ยมีคนบอกว่าใช้หอกดีกว่าหอกแทงตู้เลยนะ
แค่ออกไปทุบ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 ตู้เหรอ
หอกแทงตู้เลยนะถามจริง
ทุบตู้ไงวะ
มาพี่บอกมุม
เออใช้หอกแทงตู้ได้จริงด้วย
มันขึ้นไม่ได้อะ
พวกเรา ไม่โคตรอนาถเลยว่ะ
What the fuck
ฮ่าพวกนายอยากจะได้บ้านคืนหรือเปล่า
ใครเป็นเหี้ยอะไร
ฮ่าฮ่า
เฮ้ยไอเชี่ย
ใครเป็นเหี้ยอะไรใครเป็นเหี้ยอะไรอยู่ไหนใครเป็นเหี้ย
มันมาเปิดมันล็อกบ้านเราเว้ยมันมีคนมาเปิดล็อกบ้านเราเนี่ยไอเนี่ย
ไหนคนไหน ไหน คนไหนคนไหนคนไหน
ไอข้างหน้าเลย มันอยู่ข้างนอกมันอยู่นอกมันตายอยู่นอกบ้านที่บวกค่าเรียบร้อยแล้ว
ที่ตายอยู่ป่ะ
เหี้ย
อ๋อ พี่บ่วงยืนเหยียบเจียวมันอยู่เป็นวันตอมผึ่งเลยไอ้มันเคยเด็กเคี้ยที่เราชวนเข้าบ้านมาแล้วนะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกรรมใดใครก่อกรรมนั้นคืนสนองวะพี่ คือเราไปทุบเนื้อคือเราไปทุบเนื้อมันแดกก่อนอะ
คือบอกเลยนะตอนนี้แบบมันไม่มีความไว้วางใจใครแล้วใครอยู่ใกล้ๆก็จะแบบต้องโดนปาหอก
ไม่แต่ว่าเราไปทำเขาผิดก่อนพี่เราไปฆ่าเขามาแดกก่อนคนเนี้ย เขาเดินมาให้ของเราแล้วพี่กิฟก็ไปทำเขาแดกก่อนไม่แปลกใจเลยเฮีย ว่ามึงต้องแค้นอ่ะ
แถวนี้มันเป็นเมืองคนเถื่อนอะถ้าเราไม่ทำเขาเขาก็ต้องทำเรา
เฮีย
กฎของ
มันขึ้นไปอ่ะ
ป่ามันก็เป็นอย่างนี้เหรอวะ
เฮีย
แต่ตอนเนี้ยเราเอารหัสเราทำใกล้เสร็จยังไงตรงนั้น
รู้ว่ามัน jungle วะ